สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง Gross Anatomy ของบริเวณกะโหลกที่มี Pituitary Gland อาศัยอยู่นะครับผม ก็ไอ้พวกส่วนที่เป็น Dorsum Sellae แล้วก็พวก Tuberculum Sellae อะไรเงี้ย มันจะมีเยอะใช่ไหม แล้วทีนี้ถ้าจำแบบนั่งท่องรูปเนี่ยมันก็ได้อยู่แหละ แต่บางทีมันอาจจะลืมได้ ซึ่งผมเป็นนะครับ วันนี้ก็เลยว่า เออ เราจะมีวิธียังไงให้แบบจำได้ ไม่มากก็น้อย ไม่นานก็แบบว่าดีดนิ้วก็จำได้อะไรประมาณนี้ ผมก็นั่งนึกว่า เอ๊วิธีการจำจะจำยังไงดีนะ แล้วตอนคิดอะผมนั่งเคาะฟัน ไม่รู้ทำไมต้องเคาะฟันเหมือนกัน แล้วทีนี้ผมก็คิดว่า เฮ้ย เขี้ยวบนเรามันเหมือนกับ anterior clinoid process และเขี้ยวล่างเรามันเหมือนกับ posterior clinoid process แล้วฟันหน้าเราอะข้างบนอะมันเหมือนกับ tuberculum sellae ส่วนฟันล่างเราอะมันเหมือนกับ dorsum sellae ผมก็เลยว่า เออ ถ้าเราเปรียบเทียบกับฟันของคนอะมันน่าจะจำได้นาน เพราะว่าผมเป็นคนที่จำด้วยรูปภาพนึกออกไหมนะฮะก็เลยว่าเราลองมาแชร์ trick อุ้ยที่ผมจำกันดีกว่านะครับผม <laughs> ก็มาเริ่มกันที่ใบหน้ากันก่อนนะครับปื๊ดใบหน้านะครับ แล้วก็มีปากอยู่ตรงนี้ ต้องบึ้งนะ เพราะว่าเราจะใช้มุมปากล่างในการจำส่วนหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็เริ่มที่เขี้ยวเลย เขี้ยวบน ฟันบน เขี้ยวบน เขี้ยวล่าง ฟันล่าง เขี้ยวล่างนะครับ เอาตรงนี้ก่อน เขี้ยวบน ตรงนี้มันเป็นตำแหน่งเดียวกับ anterior clinoid process ข้างบนเป็น anterior อยู่ข้างบนก็ anterior นะครับ แล้วก็เขี้ยวก็เป็น clinoid เขี้ยวคลีเขี้ยวคลี clinoid process anterior clinoid process เขี้ยวบน แง่งบนนะครับ เออ ได้ปะมาดูเขี้ยวล่างกันบ้าง เขี้ยวก็ clinoid process เหมือนกัน พอเป็นข้างล่างมันก็ต้อง posterior ถูกป่ะ เออ มันก็เลยข้างล่างก็เลยเป็น posterior clinoid process นะครับ posterior clinoid process เออ นะครับ ฟันบน ฟันหน้าเนี่ย ฟันหน้าของเราเนี่ย ไอ้ฟันกระต่าย ฟันจอบของใครแล้วแต่นะครับ ไอ้ฟันตรงเนี้ย มันอยู่ด้านบนเว้ย ด้านบนคือ top ใช่ไหม top ก็ tuberculum ตัว T เหมือนกัน top tuber top tuber top tuber เพราะฉะนั้นข้างบนก็เป็น tuberculum sellae นะครับ tuberculum sellae ฟันบน top tuber top tuber top tuber ฟันบน top tuberculum sellae อย่าไปเขียน top นะเฮ้ย ไม่ถูกเลย <laughs> นะครับ tuberculum sellae ฟันบนนะครับ ฟัน top ฟันบน <laughs> มาดูฟันล่างกันบ้าง ฟันล่างมันอยู่เหมือนแบบว่า ท้องอ่ะใกล้ๆท้องอ่ะท้องก็คือ dorsum ใช่ไหม เพราะฉะนั้นไอ้ข้างล่างก็คือ dorsum sellae dorsum sellae ฟันล่างใกล้ท้อง dorsum sellae ฟันล่างใกล้ท้อง dorsum sellae นะครับ oral ช่องปากเราเนี่ยโคตรสำคัญเลย ตรงนี้ต้องจำให้ได้ โอ้ใครก็จำได้ถูกป่ะ ตรงกลางนี้เขาเรียกว่า sella turcica sella turcica ต้องขออภัยในลายมือด้วยนะครับ มันแก้ไม่ได้จริงๆ <laughs> อ่ะทวนอีกครั้ง เขี้ยวบน บนคือ anterior เขี้ยว clinoid เขี้ยวบนก็ anterior clinoid process เขี้ยวล่าง เขี้ยวก็ clinoid process ล่างก็ posterior ใช่ไหมเขี้ยวล่างก็ posterior clinoid process ฟันบน บนก็ top top ก็ tuberculum ตัว T เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไอ้ตรงที่เป็นแถวบนเนี่ย สันบนเนี่ย มันก็คือ tuberculum sellae สันล่างเหมือนฟันล่าง ฟันล่างอยู่ใกล้ๆท้อง ก็เป็น dorsum dorsum sellae สันล่าง dorsum sellae นะครับ ช่องปากเป็น sella turcica แค่นั้นแหละ sella turcica เป็นช่องปากแค่นั้นแหละนะครับ โอเค เรามาดู part อื่นกันบ้างดีกว่า มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าลักยิ้ม อ่ะ สิ่งนี้เขาเรียกว่าลักยิ้ม ผมวาดลักยิ้มไม่เป็น เอาสัญลักษณ์นี้ไปแทนแล้วกัน ลักยิ้มเนี่ย มันเป็นตำแหน่งที่ใกล้กับเขี้ยวบนใช่ไหมเขี้ยวบนคือ anterior clinoid process ซึ่งในลักษณะไอ้ gross anatomy อ่ะ มันจะมีร่องหนึ่งอยู่ใกล้ๆกับ anterior clinoid process ร่องนั้นเรียกว่า superior orbital fissure ลักยิ้ม superior orbital fissure ทำไมต้อง superior เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับเขี้ยวบน เขี้ยวบนเป็น anterior เพราะฉะนั้นข้างบนก็จะเป็น superior orbital fissure superior orbital fissure โอ้โห ลายมือ <laughs> superior orbital fissure ลักยิ้มอยู่ใกล้เขี้ยว อันนี้มันขึ้นอยู่แต่ละคนจริงๆนะ คือผมพอมันมองมันเป็นลักยิ้มมันจะเป็นหลุมเข้าไปใช่ปะแล้วมันอยู่ใกล้กับฟันบนอะแถวฟันบนอะก็เลยเป็น superior พอเป็นร่องใกล้ปากปากคือ oral ใช่ไหมมันก็แบบ oral orbital oral orbital อย่างเงี้ย ก็เป็น superior orbital fissure superior orbital fissure อยู่ใกล้ๆกับ anterior clinoid process อ่ะ อันนี้ต้องแล้วแต่คนจริงๆนะครับ แต่ว่าก็น่าจะได้นิดนึงแหละนะครับ อ่ะก็ต่อมา มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า ไอ้หมุดแฟชั่นอ่ะ เคยเห็นไหมแบบว่าหมุดแฟชั่นที่ว่าคนชอบไปเจาะกันแล้วก็ใส่เอาไว้อะเออ อันนี้ก็จะเป็นคนแบบใส่หมุดที่มุมไอ้ที่แก้มอ่ะ แก้มล่าง อะไรนั่นแหละ สามหมุดสามหมุดนี้แทนสาม foramen รูคือ foramen รูคือ foramen นะครับ แต่ทีนี้มันจะต้องบวกการท่องจำเข้ามาไอ้ตรงเนี้ย ไล่จากบนลงล่างครับคุณผู้ชมครับ อันบน rotundum เดี๋ยวเขียน foramen กัน foramen มันจะต้องท่องจำจริงๆนะ หมุดข้างบนน่ะแทน foramen rotundum foramen rotundum หมุดกลาง ovale หมุดท้าย spinosum มันต้องอาศัย trick การจำจริงๆนะเนี่ย ก็ท่องมาเลย ROS rotundum ovale spinosum ตอนที่ผมจำเป็น rotund oval spino อะไรประมาณนั้นแหละนะครับ มันจำแค่ 3 ตัวแล้วมันเดี๋ยวมันไปต่อข้างหลังได้อะไรประมาณนั้นนะก็เลยเป็น foramen rotundum foramen ovale แล้วก็เป็น foramen spinosum foramen rotundum foramen ovale foramen spinosum แล้วทีนี้ผมบอกไปช่วงหนึ่งว่ามุมปากมันจะเป็นจุดจำของจุดหนึ่ง ตัวนี้มันเป็น foramen เหมือนกัน เป็นร่องช่องปากใช่ไหมร่องปากใช่ไหมมันจะเป็น foramen เหมือนกันครับ เป็น foramen อะไร มันคือ foramen lacerum foramen lacerum นะครับใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวจะมีอีกสองสามอย่างนะครับ มาต่อไปก็คือจมูก มันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่ารูจมูกนะครับ รูจมูกเนี่ยก็จำไปเลยว่ามันเป็น optic canal แล้วก็มันจะมีแฟชั่นวัยรุ่นที่ไปเจาะจมูกแล้วเป็นห่วงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเออ มันเป็นสิ่งที่แทนการมีร่องเชื่อมระหว่างรูจมูก2รูจมูกครับผม ซึ่งไอ้ร่องเนี้ยมันเรียกว่า optic groove optic groove ตรงจมูกจะมีอยู่2อย่างนะครับ แล้วก็น่าจะเหลืออย่างสุดท้ายแล้วล่ะมาบนหน้าคนมันต้องมีลูกตาถูกไหมคุณผู้ชมครับเฮ้ยมันจะมี2ตานะ แต่ว่าผมวาดข้างเดียวก็พอละนะฮะ ตาเนี่ยมันจะมีอยู่ไอ้ขอบตามันจะมีอยู่2อันใช่ไหมขอบตาบนกับขอบตาล่างใช่ไหมเราโฟกัสที่ขอบตาล่างครับคุณผู้ชมครับ ขอบตาล่างเนี่ยมันจะแทนสิ่งที่เรียกว่า lesser wing lesser wing คือไอ้ที่มันเป็นปีกต่อมาจาก anterior clinoid process อะไรประมาณนั้นนะครับไอ้ตรงเนี้ยคือไม่รู้จะแทนด้วยอะไรแล้วจริงๆ ก็เลยเป็นเอาเป็นขอบตาล่างแล้วกัน เพราะมันเป็นเส้น มันเป็นเส้นไปนึกออกไหมมันเป็นเส้นชี้ไปก็เลยแทนไอ้ขอบตาล่างตรงเนี้ยเอาไปถุงใต้ตาแล้วกันนะ เพราะมันก็มีกันทุกคน <laughs> ไอ้ถุงใต้ตาเนี้ยมันเป็น lesser wing แล้วกัน เป็น wing เลย เวลามีถุงใต้ตานึกออกมามันก็จะเหมือนปีกนึกออกไหม <laughs> ตอนนี้ผมก็มีนะ ไม่รู้จะทำไงมันหายไปเหมือนกัน ใครมีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์มาได้นะครับ <laughs> ถุงใต้ตาเป็น lesser wing นะครับ แก้มทั้งผืนแก้มทั้งผืน ตอนนี้ก็สำคัญเหมือนกัน แก้มมันใหญ่ใช่ไหมคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้แก้มทั้งแก้มเนี่ย เราสามารถแทนได้เป็น greater wing อันไหนผมที่แบบไม่ได้ย้ำแบบว่าไอ้เขี้ยวบน เขี้ยวบนบนก็ top top อะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันเป็นการจำที่แบบอะคิวจริงๆนะครับ แต่พวกเขี้ยวอะไรเงี้ยผมเตรียมมานานมาก <laughs> นะครับ โอเค จำก็ประมาณนี้แหละที่ผมจำนะครับ เดี๋ยวมาสรุปอีกทีก่อนที่จะไปดูรูปจริงกันนะครับ อ่ะสำหรับเขี้ยวบน เขี้ยวบนก็คือบนก็ anterior ใช่ไหมเขี้ยวบนก็เป็น anterior clinoid process เขี้ยวล่าง ล่างก็คือเป็น posterior นะครับ ก็จะเขี้ยวล่างก็จะเป็น posterior clinoid process นะครับ ฟันบน บนก็คือ top top ก็ตัว T T tuberculum sellae นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ฟันบนก็คือสันบน สันบนคือ tuberculum sellae นะครับ สันล่าง สันล่างก็คือแถบฟันล่างของเราเนี่ย เออ มันอยู่ท่านล่างใช่ไหมมันอยู่ใกล้ท้องก็เลยเป็น dorsum sellae นะครับ ช่องปากนะช่องปากก็คือ sella turcica นะครับ ต่อมาสิ่งที่เรียกว่าไอ้หมุดสามหมุด หมุดแฟชั่นอ่ะสามหมุด มันก็คือ foramen แทน foramen สามอย่างคือไล่จากบนลงล่างนะ foramen rotundum foramen ovale แล้วก็ foramen spinosum เสริมนิดนึง foramen rotundum เนี่ยจะนำไอจะเป็นช่องของ cranial nerve นะครับ เป็นเส้นประสาทคู่ที่ 5 52 อ่ะ V2 อ่ะนะครับ ก็จะเป็น foramen rotundum V2 นะครับ แล้วก็ตัว foramen ovale เนี่ยมันจะเป็นช่องของ cranial nerve คู่ที่ 5 53 นะครับ V3 เขียนดีกว่า rotundum V2 แล้วก็ ovale V3 นะครับ ส่วน spinosum นะครับที่อาจารย์สอนเนี่ยมันไม่ได้นำเป็นตัวเส้นประสาท แต่ว่าจะเป็นเส้นเลือดนะครับ มันจะเป็นเส้นเลือด middle meningeal ใช่ไหม meningeal artery แล้วก็ต่อมามุมปากล่างนะครับ มันก็จะเป็นร่องใกล้ๆกับ posterior clinoid process ไอ้ร่องเนี้ยมันคือ foramen lacerum นะครับ foramen lacerum เนี่ยมันจะเป็นร่องของเส้นเลือดเหมือนกัน เป็นเส้นเลือด internal carotid artery internal carotid artery นะครับหมุด 3 หมุดกับร่องปากนะครับ ก็จำเป็นเซตนี้นะครับ ต่อมาตัวลักยิ้มนะครับ เหมือนร่องแก้มอ่ะ มันเป็นร่องใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น fissure ที่เป็นร่อง มันจะอยู่ใกล้ๆกับเขี้ยวบนใช่ไหม เพราะฉะนั้นบนก็คือ superior ไอตัว fissure นี้ก็จะเป็น superior fissure นะครับ superior ของอะไร มันอยู่ใกล้ปากใช่ไหม ปากก็คือ oral แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ oral มันจะเป็น orbital นะครับ เปลี่ยนเป็น orbital ไอ้ร่องตรงนี้ก็เลยเรียกว่า superior orbital fissure เสร็จแล้วร่องแก้มหมดแล้ว ต่อไปเป็นจมูก ตัวรูจมูกเนี่ยผมแทนเป็นส่วนของ optic canal นะครับ เป็นช่องเข้าไปเป็น canal นะครับ optic canal แล้วก็ไอตัวเชื่อมระหว่างรูจมูกเนี่ยเป็น optic groove แล้วก็สำหรับ wing นะครับ ผมจะแทนด้วย 2 อย่าง greater wing เนี่ยมันเป็นแผ่นใหญ่ใช่ไหม greater wing ก็จะแทนด้วยสิ่งที่ใหญ่ ๆ เหมือนกันก็คือเป็นแก้ม หรือว่ากระพุ้งแก้มก็ได้ เป็นแก้มดีกว่า เพราะว่ามันจะเห็นรูปร่างภายนอกนะครับ แก้มเนี่ยผมแทนเป็น greater wing ส่วน lesser wing เนี่ย มันจะอยู่เฉียดๆขึ้นไปนะครับ เฉียงขึ้นไปจาก anterior clinoid process เฉียงขึ้นไปนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยผมเลยแทนกับสิ่งที่อยู่ใกล้ๆกันก็คือถุงใต้ตานะ เป็น lesser wing เพราะมันเล็กกว่าแก้ม ถุงใต้ตาเล็กกว่าแก้มนะครับ ก็เลยเป็น lesser wing ก็ประมาณนี้นะครับ เราไปดูรูปจริงกันดีกว่า ชึบ อ่ะ ไล่เลยนะ ไล่เลยนะ ไอตัวฟันเนี้ย ไอตัวสันบนเนี่ย มันคือ tuberculum sellae นะครับฟันบน สันล่างหรือว่าฟันล่างของเราเนี่ยเป็น dorsum sellae นะครับ เขี้ยวบน anterior clinoid process เขี้ยวล่าง posterior clinoid process นะครับ บนล่าง anterior บน anterior ล่าง posterior clinoid process เหมือนกันนะครับ ไอ้มุมปากล่าง ตรงเนี้ยมุมปากล่างนะครับ ไอ้ตัวในภาพนี้มันไม่ได้บอก แต่ว่าอาจารย์สอนอยู่ว่ามันเป็น foramen lacerum นะครับ foramen lacerum จะนำอะไร จะนำเส้นอะไร internal carotid artery นะครับ ต่อมาหมุดแฟชั่น หมุดแฟชั่นสามหมุดนะครับ เป็น foramen หมุดเป็นรูใช่ไหมเป็นรูแทนด้วย foramen นะครับ ไล่จากบนลงล่างมาเลย foramen rotundum foramen ovale foramen spinosum foramen rotundum นำอะไร foramen rotundum นำ เอ้ย เป็นช่องของ cranial nerve V2 แล้วก็ ovale เป็นช่องของ cranial nerve V3 นะครับ แล้วก็ foramen spinosum จะเป็นช่องของ middle meningeal artery นะครับ ถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วย แต่ว่ามันเป็นแถวๆนั้นจริงๆนะครับ middle meningeal artery นะครับ อ่ะ แก้ม แก้ม แก้มก็เป็น greater wing แล้วก็เนี่ยถุงใต้ตาเป็น lesser wing ถุงใต้ตาเป็น lesser wing รูจมูกเป็น optic canal แล้วก็ตัวเชื่อมระหว่างร่องจมูก เอ้ย รูจมูกเป็น optic groove นะครับร่องแก้ม ลักยิ้มร่องแก้มอ่ะ เป็นร่องใช่ไหมก็จะเป็น fissure นะครับ อยู่ใกล้ๆกับเขี้ยวบน anterior clinoid process ก็อยู่ข้างบนก็เป็น superior และทีนี้มันเป็น superior ของอะไร มันอยู่ใกล้ปากใช่ไหมปากเป็น oral oral orbital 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 ก็เป็นร่อง superior orbital fissure นะครับ หมดแล้ว หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วนะครับ ก็นี่แหละเป็นที่การจำไอ้ส่วนแถวๆนี้ของผมนะครับผมก็ ใครใครใช้ใช้ ใครใครขำขำ นะครับ ผมมาขายขำอยู่แล้ว นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเข้ามาดูก็ขอบคุณมากนะครับผมแล้วก็ถ้ามีอะไรแนะนำติชมก็พิมพ์ในคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมน้อมรับทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย ขอให้โชคเอทุกคนนะครับ มั่ว